ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ภูเขาซาโอนะครับ เราก็ลงมาอีกหนึ่งชั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นหิมะกัน ดูวิวสวยมากๆเลย
ดูนี่นะ
หิมะเยอะมาก อดใจไม่ไหวขอเล่นหิมะหน่อย
เราจะกระโดดแล้ว
เราจะนอนไปกับกองหิมะนะครับ <laughs> เมืองไทยไม่มีเนาะ ก็เราขอเล่นหน่อย
มันต่ำไปปะวะ
จะเตะไปเตะ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อย
เฮ้ยมันทำให้เรา
เอากลับบ้าน เอาหิมะกลับบ้าน
ทำให้ไม่หนาวด้วยเรา
เอาหน้ามาดูดิ
ทุกคนลุมเรา
โอ้ยเหนื่อยเลย
แค่นะ
เฮ้ยแก ขอมา แกขอมา
โอเค 1 2 3
เดี๋ยว
<laughs>
โอ้ยยากว่ะ นี่
หนาว
ไปแล้วเรียบร้อย ไม่กางเกงอะมันตัวเดียวเลย โอ้แกลงไปแล้ว
พี่โป้ลงไปแล้ว
ไปอีกแล้ว
มา พนักงานเอฟเฟกต์มา
เอ๊ะจัดเอฟเฟกต์พี่ตาหน่อย
อ่ะ หนึ่ง
เดี๋ยว พนักงานเอฟเฟกต์
รอกูมากเลยค่ะ หนึ่งสอง เป็นไงบ้างคะ โอ้ โอเค
หนึ่งสอง
อยากเข้าหน้าค่ะ ว่ายน้ำว่ายน้ำ
หิมะเข้าร่องตูด เย็น
พวกพี่เด็กๆเขา วางแล้วนะ เรานี่มี เว้น
มาโผล่มันโผล่เข้ามานี่เดี๋ยว โผล่หน้าลงนะ
อ่ะดูนะคะดู เร็วๆ เดี๋ยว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 
อ่ะ
เดี๋ยวไม่ต้องนะ
เดี๋ยวเราจะกระโดดคู่กันนะครับ
เดี๋ยวเอาเลย อ่ะ
หนึ่งสอง
ได้ ระวังโดนน้องระวังโดนน้อง
ที่มาถ่ายอยู่ตรงไหนอะ เย็น
บอกแล้วว่าจะหมดนี่ใช้แฮมใช้
อากาศหนาวมากโทรศัพท์ดับเลยนะครับผมความเย็นทำให้แบตหมดไวมากๆ
กลับแล้วไปดูข้างหลัง เดินกลับแล้วนะทุกคน
ไปครับเราจะกลับแล้ว
ไปอยู่
น้ำดื่มกลายเป็นน้ำแข็ง จากน้ำเฉยๆ ถ้าเป็นเบียร์ก็คงวุ้น เกี๊ยวได้ ไป
ภูเขาอะไรอ่ะ
落とし物ございませんよう気をつけください。お降りの際、出口に段差、隙間がございます。
ขอเข้าด้วย ขอมีส่วนร่วมสักนิดหนึ่ง
本日はザオロスご利用いただきまして
แห
ถึงแล้ว
ありがとうございました。
เรากำลังจะลงจาก
到着するまでもう少々お待ちください。
อะไรกระเช้าเหรอ
กระเช้ากระเช้า
เรากำลังจะลงจากกระเช้า
โอเค ใช่เดี๋ยวเก็บอันนี้แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งลงโอเคอย่าเพิ่ง
เฮ้ย ไปครับ
เรามาถึงชั้นล่างสุดแล้วนะครับ
ไม่ไหวแล้วฉัน สภาพ คือโทรมมากตอนนี้
เข้าใจเลยทำไมเขาบอกว่าอากาศแค่นี้คือ ยังอุ่นอยู่
ชิล
เดี๋ยวมา ไปไหนต่อครับพี่ตุ๊กตา
อุเมชู
ฮะ เราจะไปซื้อเหล้าบ๊วยนะฮะ
<laughs> ตามมา
อะไรคือเหล้าบ๊วยเลยไม่เคยกิน
ตอนนี้ไปฮะ
ฮะ
มีแต่ซุปข้าวโพดค่ะ
ตอนนี้มีแต่ซื้อข้าวโพด
เมื่อกี้เทกระจาดค่ะ
เทกระจาดซื้อข้าวโพดโอ้ยดูภูเขานู่นอารมณ์เหมือนเป็นผลึกน้ำแข็งแล้วอะโอ้ยโอ้ย ดูดิ ดูดิ โอ้ย
จบ EP 7 แล้วฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไหนอะ เห็นเลยน่ะ